ฉันรักเธอ เพราะรักเธอ
เฮ้ยเฮ้ย พิมพ์
พ่อ พ่อไปไหนมา
คือ คือพ่อ เออ เอ๊ะ เอาเงินนี้ไปใช้หนี้เป็นเงินของพ่อ แล้วไม่ต้องบอกแม่ว่าพ่อเอามาให้ พ่อต้องไปแล้วฮะ
แล้วพ่อจะไปไหนครับ
เออ
พ่อ พ่อกลับมาแล้ว
ทาม
พ่อ ไทม์ ไทม์จะบอกแม่ไม่ได้นะว่าพ่อกลับมา
ทำไมต้องโกหกด้วยล่ะ
ยังไงก็บอกไม่ได้นะ
ทิม เมื่อกี้คุยกับใคร ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง พ่อมาใช่ไหม
เปล่าครับ คือ ทิมเจอมันตกอยู่หน้าประตูอะแม่
บอกแม่มาตามความจริง แม่สอนแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้โกหก ถ้า พี่ทิมโกหกหรือเปล่า
พี่ทิมโกหกครับ
ทีมก็รู้ใช่ไหมว่าแม่เกลียดคนโกหก ทำไมทีมถึงทำแบบนี้
ที่ไม่ได้ตั้งใจนะแม่
แอบติดต่อพ่อตั้งแต่เมื่อไหร่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่
ยังจะโกหกอีก โกหกแม่เหรอ แอบติดต่อพ่อตั้งแต่เมื่อไหร่มีอะไรทำไมไม่บอกแม่
ที่ไม่ได้ติดต่อกับพ่อนะแม่
ไม่ได้ติดต่อแล้วเมื่อกี้มันคืออะไร ฮะมันคืออะไรฮะ
แม่ไม่ใช่นะแม่ แม่
อยู่เธออย่าทำพี่เขา
ต่อไปนี้อย่าโกหกแม่อีกเข้าใจไหม
แม่เป็นไงบ้างครับหมอ
เราพบเลือดคั่งในสมอง แต่ตอนนี้หมอผ่าตัดเอาเลือดออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องรอดูอาการไปก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีการติดเชื้อ หรือว่ามีอาการอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่า
งั้นผมเข้าเยี่ยมได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังเข้าเยี่ยมคนไข้ไม่ได้นะครับ คงต้องรอให้พักผ่อนก่อน พักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้วก็เข้าเยี่ยมนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอตัวกันนะครับ
แกกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แกต้องไปมหาลัยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่อยู่รอแม่แทนแกเอง เออฮัลโหล มีอะไรโล
แย่แล้วพี่ เพื่อนผมที่มันทำรายการเมาส์ข่าวเช้ามันบอกว่ามันได้คลิปหลุดน้องเบลที่ไปกินเหล้ากับเพื่อนมา
เออ ฮะ
มันจะเอาไปออกรายการเช้านี้
กูบอกให้มึงดูแลเบลให้ดีใช่ไหม
ผมขอโทษครับพี่ เป็นความผิดผมเองครับ
จริงๆแล้วเบลหนีมึงไปใช่ไหม
ไม่ครับพี่ ผมปล่อยเขาไปเองครับ
เอ้า เรื่องเก่าแม่งยังไม่จบเลยแล้วนี่แม่งเรื่องใหม่มาอีกแล้ว
ภาพอาจจะไม่ชัด เราพอจะแก้ต่างว่าแค่คนหน้าเหมือนได้ไหมพี่
อ่ะ มึงดูเอาเองเนี่ย เพื่อนในโลมันแอบส่งมาให้ ชัดไหมล่ะ
เออ งั้นเดี๋ยวผมจะไปคุยกับทางรายการเองครับพี่
เวลาแม่งจะไม่พอดิรายการมันจะ on air ตอนแปดโมงนี่ก็เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่ง มึงไปทำยังไงก็ได้ไม่ให้เรื่องนี้มันหลุดออกไปก็แล้วกัน
ได้ครับพี่
ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกกูต้องประเมินมึงใหม่แล้วนะ
อีกสองนาทีรายการจะเริ่มแล้วพี่
แล้วแกคุยกับเพื่อนแกหรือยัง
มันทำอะไรไม่ได้อะพี่มันไม่ใช่พวกเบอร์ใหญ่ ไม่เป็นไรนะพี่ไอ้พวกข่าวบันเทิงอะมันอยู่ท้ายรายการยังพอมีเวลาอยู่ครับ พี่ทีมคนเดียวอะจัดการได้อยู่แล้ว สู้ไป
อืม
อย่าได้
อืม
ไม่อิน อ่า ถ้าถ้างั้นผม รออยู่ตรงนี้แล้วกันนะพี่เชิญพี่ตามสบายเลยครับ
มานี่
โอ้ย ผู้หญิงผมยาวกว่านั้นเลยพี่
อืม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  อืมอืม เอ้ยอืมอืม เออ ขอโทษนะครับผมมาจาก แอล แอนด์ เอส นะครับ
ทราบทุกอย่างแล้วค่ะ แต่แก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ เพราะสคริปต์เสร็จหมดแล้ว ทางเราก็บอกไปทางทีมงานคุณแล้วนี่คะ
ขอความเห็นใจหน่อยนะครับ เบลเขาเป็นข่าวไม่ได้อีกต่อไปแล้วแค่ข่าวที่มีอยู่ก็วุ่นวายมากพอแล้วล่ะครับถือว่าผมขอเถอะครับ
ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ รายการเรามีหน้าที่นำเสนอข่าว เราก็ต้องทำตามหน้าที่ ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องเป็นแบบนี้ คุณก็ไปบอกเบลสิคะว่าอย่าทำตัวให้เป็นข่าว
เบลเขาก็แค่อยากระบายปัญหากับเพื่อนๆนะครับก็เลยไม่ทันระวังตัวผมขอละช่วยด้วยครับ
อืม สคริปต์เสร็จหมดแล้วกำลังออกอากาศอยู่ อีกเดี๋ยวก็จะเข้าช่วงข่าวบันเทิงแล้วด้วย เสียใจด้วยนะคะ
มันขายได้ใช่ไหม สคริปต์อะ มันแก้ได้อยู่แล้วนะครับผมรู้ ที่ไม่ยอมเนี่ยเพราะมันจะทำให้รายการดังใช่ไหม
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ
งั้นเอางี้ไหมครับ ถ้าผมขอแลกข่าวนั้นโดยการให้เบลมาออกรายการนี้แทนจะว่ายังไงครับ สัมภาษณ์สดๆคุณจะถามอะไรเบลก็ได้
ไม่เอาอะค่ะ แค่สัมภาษณ์ ยังไงเดี๋ยวก็พูดตามสคริปต์อยู่ดี
ผมเอา
พี่ก้อง
ผมรับข้อเสนอของคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
แต่ผมขอเพิ่มให้คุณภูมิแฟนของเบลเนี่ยมาออกรายการด้วย เพื่อจะถามเรื่องความรักของพวกเขา
เอ่อ ผมว่าไม่น่าจะ
ณ ขณะนี้ คุณมีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอครับ ว่าไงครับ ใกล้จะหมดโฆษณาแล้วเนี่ย เราจะได้ปลดคลิปและเข้าเบรกกันเลย
นอนหลับฝัน ฉันรักเธอ